มีเพื่อนถามมานะคะว่าจะรู้ได้ยังไงว่ากินไฟเบอร์เพียงพอหรือไม่ ซึ่งอันนี้สำคัญนะคะ เพราะคนปกติเนี่ยถ้าอยากให้มีสุขภาพที่ดี ควรจะกินไฟเบอร์ให้ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัม แต่ถ้าไม่อยากที่จะนั่งนับว่ามันเพียงพอไหม ก็ให้ดู สาม สัญญาณเตือนอันนี้ค่ะ ว่ากินไฟเบอร์เพียงพอไหม หนึ่ง การขับถ่ายปกติ ถ้าขับถ่ายยากหรือท้องผูกอาจจะขาดไฟเบอร์ค่ะ สอง จะรู้สึกอิ่มนาน เพราะว่าไฟเบอร์ช่วยให้อิ่มนาน ถ้าหิวบ่อยอาจเป็นสัญญาณเตือนว่ากินไฟเบอร์ไม่เพียงพอ สาม สุขภาพลำไส้เป็นปกติ ถ้ามีอาการท้องอืดบ่อย อาจจะต้องเพิ่มไฟเบอร์เข้าไป แต่การเพิ่มไฟเบอร์ควรจะค่อยๆเพิ่มนะคะ ไม่ใช่เพิ่มแบบอย่างรวดเร็ว เพราะถ้าเพิ่มเร็วไปอาจทำให้ท้องอืดได้ค่ะ อาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผักผลไม้ ธัญพืชเต็มเมล็ด ถั่ว ลองเพิ่มอาหารเหล่านี้ในมื้ออาหารของคุณนะคะ ถ้ามีอาการ สาม อย่างที่หมอพูดไปเมื่อกี้ อยากรู้เทคนิคดูแลสุขภาพแบบนี้กดติดตามช่องไว้เลยนะคะ